คืนหลอนวัดเนินสมอ กับสัปเหร่อแผน เรื่องเล่าณหมู่บ้านชายทุ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งโอบล้อมด้วยผืนนาเขียวขจีมีวัดเก่าแก่ตั้งตระหง่านเป็นศูนย์รวมจิตใจนามว่าวัดเนินสมอ วัดแห่งนี้มีตำนานเล่าขานมากมาย แต่เรื่องราวที่ติดตรึงในความทรงจำและกระซิบกระซาบกันในวงเล่ายามค่ำคืน มักวงเวียนอยู่กับลุงแผนสัปเหร่อประจำวัดผู้สืบทอดหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์และน่าสะพรึงกลัวนี้มาจากบรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่น ลุงแผนเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสันทัดผิวคล้ำกร้านแดดกร้านลมดวงตาเรียวเล็กแต่แฝงแววบางอย่างที่ยากจะหยั่งถึง ชาวบ้านต่างคุ้นเคยกับภาพลุงแผนในชุดผ้าดิบสีมอซอ เดินเข้าออกวัดด้วยท่าทีสงบนิ่งราวกับปลงตกในสัจธรรมแห่งชีวิต งานของลุงแผนคือการดูแลผู้ตายจัดเตรียมพิธีกรรมนำร่างสู่เชิงตะกอนและเก็บอัฐิถือเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจอย่างยิ่งยวด ไม่มีใครกังขาในฝีมือและความทุ่มเทของลุงแผนทุกครั้งที่มีงานศพลุงแผนจะทำหน้าที่อย่างมิขาดตกบกพร่อง ตั้งแต่การอาบน้ำศพแต่งตัวไปจนถึงการเผาทุกขั้นตอนล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของแก เย็นย่ำวันหนึ่งขณะที่แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลาลับขอบฟ้าท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มปนม่วงบรรยากาศเริ่มเย็นลง เสียงรีดริ่งเรไรเริ่มกรีดร้องขับขานรับค่ำคืนสมคิดหนุ่มชาวบ้านวัยกระทงกำลังเตรียมอุปกรณ์คู่ใจนั่นคือคันเบ็ดและเหยื่อเพื่อจะไปปากเบ็ด หรือตกปลาตามหนองน้ำชายทุ่งหวังจะได้ปลาช่อนปลาดุกมาทำกับข้าวในวันรุ่งขึ้นเส้นทางที่สมคิดต้องใช้เป็นประจำคือทางลัดเลาะผ่านหลังวัด ซึ่งแน่นอนว่าต้องผ่านบริเวณเมรุเผาศพอันเป็นสถานที่ทำงานหลักของลุงแผน ในเย็นวันนั้นวัดดูเงียบสงัดผิดปกติมีเพียงเสียงลมพัดยอดไม้ไหวเอ็นและกลิ่นธูปจางๆที่ลอยมาจากศาลาสมคิดเดินฮัมเพลงมาเรื่อยๆตามความเคยชินแต่เมื่อใกล้ถึงเขตเมรุเขาก็ชะงักฝีเท้าลงดวงตาเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นเงาตะคุ่มตุ่มของใครบางคนอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นเมรุเก่าซึ่งปกติเวลานี้ไม่น่าจะมีใครอยู่แถวนั้นแล้ว สมคิดเพ่งมองฝ่าแสงสลัวที่เริ่มโรยราเขาจำได้ทันทีว่าเป็นลุงแผนแต่สิ่งที่ทำให้สมคิดรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลังคือภาพที่เห็นลุงแผนกำลังใช้ผ้าขาวเก่าๆผืนใหญ่ห่อหุ้มก้อนอะไรบางอย่างที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ และมีน้ำหนักพอสมควรแกค่อยๆประคองก้อนนั้นลงมาจากเมรุด้วยท่าทางทุลักทุเลเล็กน้อย แต่ดูระมัดระวังอย่างยิ่งยวดไม่เหมือนการขนย้ายข้าวของทั่วไปก้อนนั้นมีรูปทรงไม่แน่นอนดูเหมือน ก้อนเนื้อขนาดใหญ่มีของเหลวสีคล้ำซึมออกมาเป็นดวงๆบนผืนผ้าขาว ทันทีที่เท้าแตะพื้นดินลุงแผนก็หันซ้ายหันขวาอย่างรวดเร็วราวกับระแวงว่าจะมีใครเห็นเมื่อเห็นว่าสมคิดยืนตะลึงอยู่ไม่ไกลนักลุงแผนก็มีท่าทีตกใจเล็กน้อย แต่เพียงชั่วครู่แกก็ปรับสีหน้าให้เรียบเฉยตามเดิมแล้วรีบเบี่ยงตัวเดินเลี่ยงไปอีกทางไม่ใช่ทางกลับกุฏิหรือบ้านพักของแก แต่เป็นทางที่มุ่งหน้าไปยังป่าช้าเก่าหลังวัดซึ่งรกทึบและไม่ค่อยมีใครย่างกรายเข้าไป ความผิดปกติที่เห็นกระตุ้นสัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นของสมคิดให้พลุ่งพล่านความกลัวที่เคยมีเมื่อครู่ถูกแทนที่ด้วยคำถามมากมายในหัว ลุงแผนแบกอะไร ทำไมต้องทำลับๆล่อๆ ทำไมต้องเดินไปทางป่าช้าเก่า ปกติงานเผาศพเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อ2 วันก่อนวันนี้ ไม่น่าจะมีภารกิจอะไรเกี่ยวข้องกับศพอีกแล้วนี่นา ด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่ยากจะหักห้ามใจสมคิดตัดสินใจทิ้งความตั้งใจเดิมที่จะไปปากเบ็ด เขาย่องเท้าตามหลังลุงแผนไปอย่างเงียบเชียบที่สุดพยายามหลบตามเงาไม้ และพุ่มหญ้ารกข้างทางหัวใจเต้นระรัวด้วยความ ตื่นเต้นระคนหวาดหวั่นยิ่งเดินลึกเข้าไปทางป่าช้าเก่าบรรยากาศก็ยิ่งวังเวงขึ้น ต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงสุดท้ายของวันจนเกือบมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์เสี้ยวที่เริ่มสาดส่องลงมาเป็นหย่อมๆเสียงแมลงกลางคืนดังระงมจนน่าขนลุก ลุงแผนเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆที่แทบมองไม่เห็นแกดูชำนาญเส้นทางเป็นอย่างดีสมคิดต้องคอยกระยะห่างไม่ให้ใกล้หรือไกลจนเกินไป เขากลั้นหายใจหลายครั้งเมื่อเผลอไปเหยียบกิ่งไม้แห้งจนเกิดเสียงดังแต่ดูเหมือนลุงแผนจะไม่ได้ยินหรืออาจจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่แบกมาจนไม่สนใจสิ่งรอบข้าง ในที่สุดลุงแผนก็หยุดเดินที่ใต้ต้นไทรใหญ่เก่าแก่ต้นหนึ่งซึ่งแผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้มจนบริเวณนั้นมืดทึบเป็นพิเศษ แกวางห่อผ้าขาวลงบนโคนต้นไม้อย่างแผ่วเบาจากนั้นก็ทรุดตัวนั่งลงข้างๆห่อผ้านั้นสมคิดรีบแอบเข้าหลังพุ่มไม้หนาที่อยู่ไม่ไกลนักเขาใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก จากมุมที่ซ่อนตัวอยู่สมคิดมองเห็นลุงแผนค่อยๆคลายปมผ้าขาวออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือ ชิ้นเนื้อขนาดใหญ่ สีคล้ำอมแดงยังดูสดใหม่อยู่มีส่วนที่เป็นไขมันสีขาวแทรกอยู่ประปรายมันไม่ใช่เนื้อหมูหรือเนื้อวัวที่เขาเคยเห็นตามตลาดแน่นอนรูปทรงและลักษณะของมัน ชวนให้คิดไปถึง ไม่ สมคิดพยายามสลัดความคิดน่าสะพรึงกลัวนั้นออกจากหัว แต่แล้วสิ่งที่ทำให้สมคิดแทบสิ้นสติก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลุงแผนหยิบมีดพกเล่มเล็กออกมาจากย่ามค่อยๆบรรจงแล่ชิ้นเนื้อนั้นออกเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นก็หยิบชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วยกเข้าปากเคี้ยวอย่างช้าๆแต่แววตาและสีหน้าของแกบ่งบอกถึงความ อร็ดอร่อย ใช่แล้วลุงแผนกำลังกินชิ้นเนื้อนั้นราวกับเป็นอาหารเลิศรสแกเคี้ยวหยับๆมีเสียงดังเบาๆเล็ดลอดออกมาในความเงียบสงัดสมคิดเห็นหยดสีคล้ำๆไหลย้อยลงมาตามมุมปากของลุงแผน ภาพนั้นติดตรึงอยู่ในดวงตาของสมคิดราวกับถูกแช่แข็งเขายืนตัวแข็งทื่ออยู่หลังพุ่มไม้ลมหายใจติดขัดรู้สึกคลื่นไส้ผะอืดผะอมจนแทบทนไม่ไหว ขนทั่วร่างลุกชันด้วยความหวาดกลัวสุดขีดนี่มันอะไรกัน ลุงแผน สัปเหร่อที่ชาวบ้านนับถือ กำลังนั่งกิน เนื้อ ที่ดูเหมือน ใต้ต้นไทรในป่าช้าตอนกลางคืน คำถามวงเวียนอยู่ในหัวสมคิด แต่ไม่มีคำตอบใดๆ มีเพียงภาพอันน่าสยดสยองของลุงแผนที่กำลังลิ้มรสอาหารมื้อพิสดารอยู่เบื้องหน้า สมคิดอยากจะวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด แต่ขาทั้งสองข้างกลับหนัก อึ้งราวกับมีหินถ่วงเขาทำได้เพียงยืนนิ่งตัวสั่นเทาเฝ้ามองการกระทำอันน่าสะพรึงกลัวนั้น ต่อไปด้วยหัวใจที่เต้นรัวราวกับจะหลุดออกมานอกอก โลกที่เขารู้จักกำลังพังทลายลงตรงหน้าความจริงอันน่าขยะแขยงกำลังคลี่คลายออกมาในความมืดมิดของป่าช้าแห่งวัดเนินสมอ ลุงแผนกำลังกินศพคนที่ตาย ความคิดนั้นแล่นปราดเข้ามาในหัวของสมคิดราวกับสายฟ้าฟาด มันไม่ใช่แค่ความสงสัยอีกต่อไป แต่เป็นความเชื่อมั่นที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งก่อตัวขึ้นจากภาพที่เห็นตรงหน้าก้อนเนื้อสีคล้ำ การแล่ด้วยมีด ท่าทางการเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ทุกอย่างมันประจักษ์ชัดเกินกว่าจะเป็นอื่นใดได้ สมคิดยืนตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปอยู่หลังพุ่มไม้เหงื่อกาฬแตกพลักไหลซึมไปทั่วร่างทั้งที่อากาศยามค่ำคืนเริ่มเย็นลงลมหายใจของเขาติดขัดอยู่ในลำคอ พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ส่งเสียงใดๆออกไปแต่ภาพเบื้องหน้ามันช่างบีบคั้นหัวใจ และกระตุ้นความขยะแขยงจนแทบทนไม่ไหว เขารู้สึกเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอหอยคลื่นความคลื่นไส้ตีรื้นขึ้นมาเป็นระลอก ลุงแผนยังคงนั่งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ง่วนอยู่กับอาหารมื้อพิสดารของแกต่อไปแกใช้มีดแล่ชิ้นเนื้อนั้นอีกชิ้นอย่างใจเย็น บรรจงราวกับกำลังชำแหละวัตถุล้ำค่าแล้วหยิบมันขึ้นมาพิจารณาในแสงจันทร์สลัวๆก่อนจะส่งเข้าปากเคี้ยวช้าๆอย่างดื่มด่ำไม่ได้รับรู้ถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวาของสมคิด ซึ่งจับจ้องมาจากเงามืดเลยแม้แต่น้อยเสียงเคี้ยวหยับๆและเสียงสูดปากเบาๆดังลอดออกมาเป็นระยะๆในความเงียบสงัดของป่าช้ามันเป็นเสียงที่น่าขนพองสยองเกล้าที่สุดเท่าที่สมคิดเคยได้ยินมาในชีวิต สมคิดอยากจะหลับตาหนีภาพอันน่าสยดสยองนั้นแต่เขาก็ทำไม่ได้ดวงตาเบิกกว้างจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของลุงแผนราวกับต้องมนต์สะกดในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น ศพใคร ทำไมลุงแผนถึงทำแบบนี้ แกทำมานานแค่ไหนแล้ว หรือว่า เรื่องเล่าลือแปลกๆเกี่ยวกับสัปเหร่อที่เคยได้ยินมาเป็นครั้งคราว มันคือเรื่องจริง ความคิดเหล่านี้วงเวียนอยู่ในหัวสมคิดจนแทบระเบิด เวลาผ่านไปราวกับชั่วนิรันดร์ลุงแผนยังคงกินต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่รีบร้อน สมคิดรู้สึกว่าขาของตัวเองเริ่มสั่นระริกด้วยความกลัว และความเมื่อยล้าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง จะยืนดูอยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่ได้แต่จะทำอะไรได้ จะตะโกนออกไป จะวิ่งหนี หรือจะเผชิญหน้า แต่ละทางเลือกดูเหมือนจะนำไปสู่หายนะทั้งสิ้น ทันใดนั้นสมคิดเผลอขยับตัวเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนท่าให้สบายขึ้นปลายเท้าของเขาไปเหยียบโดนกิ่งไม้แห้งเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้หนาทึบเข้าพอดี เสียงนั้นดังขึ้นแม้จะไม่ดังมากนัก แต่ในความเงียบสงัดของป่าช้ายามค่ำคืนมันกลับดังก้องราวกับเสียงฟ้าร้อง ฉับพลัน การเคลื่อนไหวของลุงแผนหยุดชะงัก ลงมือที่กำลังจะหยิบชิ้นเนื้อเข้าปากค้างเติ่งอยู่กลางอากาศศีรษะของแกค่อยๆหันขวับมาทางพุ่มไม้ที่สมคิดซ่อนตัวอยู่ ดวงตาที่เคยดูเรียบเฉยเมื่อครู่บัดนี้ทอประกายคมปลาบแฝงแววบางอย่างที่เย็นเยียบและน่าสะพรึงกลัวจับใจ ในความมืดสลัวแสงจันทร์อ่อนๆที่สาดส่องลงมากระทบใบหน้าทำให้สมคิดเห็นรอยคราบสีคล้ำเปรอะ เปื้อนรอบริมฝีปากของแกชัดเจนขึ้น หัวใจของสมคิดหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มเขากลั้นหายใจจนตัวเกร็งรู้สึกเหมือนถูกจับได้คาหนังคาเขา ความกลัวที่เคยมีอยู่แล้วทวีความรุนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเขารู้สึกเหมือนเป็นหนูที่ติดอยู่ในกรงเล็บของแมวร้าย ลุงแผนยังคงจ้องเขม็งมาทางพุ่มไม้ไม่พูดอะไรออกมาสักคำบรรยากาศรอบตัวพลันหนักอึ้งลงทันที เสียงแมลงกลางคืนที่เคยดังระงมก็พลอยเงียบเสียงลงไปด้วยราวกับพวกมันเองก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ชั่วอึดใจต่อมาลุงแผนค่อยๆวางมีดและชิ้นเนื้อในมือลงบนผ้าขาวอย่างแผ่วเบาจากนั้นก็ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นยืนช้าๆเงาร่างสูงใหญ่ของแกทาบทับลงบนพื้นดินภายใต้แสงจันทร์ ดูน่าเกรงขามและคุกคามอย่างยิ่งแกเริ่มก้าวเท้า ช้าๆแต่หนักแน่น ตรงมาอย่างพุ่มไม้ที่สมคิดซ่อนตัวอยู่ สติของสมคิดขาดผึงในวินาทีนั้น สัญชาตญาณการเอาตัวรอดเข้าครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่คิดอะไรอีกแล้ว ความอยากรู้อยากเห็นความลังเลความกลัวที่จะเผชิญหน้าหายไปหมดสิ้นเหลือเพียงความคิดเดียวคือต้องหนี หนีไปให้ไกลที่สุด สมคิดแผดเสียงร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีดเขากระโจนพรวดออกจากที่ซ่อนวิ่งไม่คิดชีวิตฝ่าความมืดมุ่งหน้ากลับไปยังทิศทางที่เขาจากมา เขาไม่กล้าแม้แต่จะเหลียวหลังกลับไปมองว่าลุงแผนตามมาหรือไม่เสียงหัวใจตัวเองเต้นดังโครมครามอยู่ในอกจนหูอื้อกิ่งไม้ใบหญ้าเกี่ยวข่วนเนื้อตัวจนแสบไปหมดแต่เขาก็ไม่สนใจวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งอย่างเดียว เขาวิ่งล้มลุกคลุกคลานฝ่าป่าช้าออกมาทะลุผ่านเขตวัดวิ่งผ่านเมรุที่เมื่อครู่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญนี้เขาวิ่งจนมาถึงเขตหมู่บ้านที่มีแสงไฟริบหรี่ส่องสว่างเขายังไม่หยุดวิ่งจนกระทั่งถึงหน้าประตูบ้านของตัวเอง สมคิดพุ่งตัวเข้าบ้านลั่นดานประตูลงกลอนแน่นหนาเขาทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอยู่กับพื้นบ้านเนื้อตัวสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพลุงแผนนั่งกินเนื้อใต้ต้นไทรพร้อมรอยยิ้ม และดวงตาเย็นชาคู่นั้นยังคงติดตาเขาไม่จางหาย กลิ่นคาวเลือดจางๆที่เขาจินตนาการเอาเอง หรืออาจจะได้กลิ่นจริงๆตอนอยู่ในป่าช้า ยังคงคลุ้งอยู่ในโพรงจมูก คืนนั้นสมคิดนอนไม่หลับตาข่มตาเท่าไรก็เห็น แต่ภาพสยดสยองนั้นวงเวียนอยู่ไม่หยุดหย่อน เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ตาฝาดมันคือความจริงอันน่าขยะแขยงที่ซุกซ่อนอยู่ใน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และกดตรงรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ